มรดกแห่งขุนเขา ภูมิลำเนาปู่ย่า ทัศนอุทยาน ชลประทานน้ำใส รุ่งเรืองไกลเกษตรกรรม อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง ดำเนินโครงการอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการและสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง กระทรวงมหาดไทย
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงภายใน เพื่อให้การดูแลพี่น้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหรือเรียกว่าการ บำบัดทุกข์บำรุงสุข แต่สภาพปัจจุบันปัญหาของพ่อแม่พี่น้องมีความหลากหลายและก็สลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เราจำเป็นต้องดำเนินการช่วยเหลือในเชิงรุก ซึ่งพื้นที่ของอำเภอศรีบรรพตนั้นก็มีเป็นพื้นที่ต้นน้ำเป็นพื้นที่ของการเกษตรเต็มพื้นที่มีสวนยางพารา มีสวนผลไม้ แต่สภาพปัจจุบันนั้นปัญหาของพ่อแม่พี่น้องมีความหลากหลาย มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เราจำเป็นต้องดำเนินการช่วยเหลือในเชิงรุก ซึ่งปีที่แล้วมีฝนตกทั้งปี การกรีดยางพาราก็ดำเนินการไม่ได้สวนผลไม้ก็ไม่มีผลผลิตออกมา ก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อพิชิตความยากจน โดยหันมาชูในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ก็เลยได้ระดมทีม ในการขับเคลื่อนไปยังพื้นที่ตำบลหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเป็นภูเขาเป็นถ้ำเป็นควนไข่หด ซึ่งได้มีการขับเคลื่อนไปยังพื้นที่รวมทั้งในเรื่องของการกำจัดความยากจนพัฒนาคนทุกช่วงวัยในเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพชีวิต การบริหารจัดการขยะต้นแบบเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่ขณะนี้มีกิจกรรมที่ได้ดำเนินการเปิดเมืองหรือว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าในเรื่องของที่พักนะครับ ตอนนี้ทุกตำบลมีที่พักที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว มีการแข่งโคลนซึ่งเป็นสนามที่สองมีการจัดการปั่นของสมาคม กีฬาอาชีพของจังหวัดพัทลุง มีการจัดวิ่งเพื่อส่งเสริมสุขภาพพื้นที่เริ่มเป็นที่รู้จักของบุคคลภายนอกหรือว่านักท่องเที่ยวแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งการขับเคลื่อนโครงการนี้เป็นความคาดหวังของกระทรวงมหาดไทย มีการอาศัยความร่วมมือการบูรณาการของทุกภาคส่วนในการเคลื่อนไปยังพื้นที่ตำบลหมู่บ้านเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
โครงการอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการและสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง กระทรวงมหาดไทย วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า นางโสภาเกษมและนายเรวัณเยาเหมือน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาปู่ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีใหม่ของเขาปู่ กลุ่มเลี้ยงผึ้งชันโรง มิ้มโต ของนายพิทวัฒน์ บุญแก้ว พื้นที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาปู่ เพื่อยกระดับเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ใหม่ของตำบลเขาปู่ วันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง อำเภอศรีบรรพต และองค์การบริหารส่วนตำบลตะแพน ร่วมจัดงานแข่งตะโพนประจำปี สองห้าหกห้า เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า กิจกรรมปั่นคาร์ฟรีเดย์ สองพันยี่สิบสอง ระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร เส้นทางจากสนามกีฬากลาง อบต.ตะแพน ถึงควนไข่หด โรงเรียนนาขยาด สนามกีฬากลาง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในอำเภอศรีบรรพตให้เป็นที่รู้จักอย่างทั่วถึง วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกห้า นายสุทธิชัยรักเกื้อ นายอำเภอศรีบรรพต หัวหน้าส่วนราชการผู้แทน ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลเขาย่า กำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม ชาวบ้านในพื้นที่ และว่าที่ร้อยตรีรพงษ์คงจันทร์ เจ้าของศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมศรีบรรพตประชารัฐให้การต้อนรับนายกองเอกอดุล ชูทอง ปลัดจังหวัดพัทลุง ประธานในพิธีเปิดตลาดนัดลานตาริศ วิถีชีวิตหมอเขา ทุกเสาร์อาทิตย์ และเปิดลานตาริศโฮมสเตย์ ณ บริเวณสะพานทาริศ หมู่ที่สาม ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง วันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกห้า โครงการรณรงค์ลดละเลิกการบริโภคแอลกอฮอล์และลดอุบัติเหตุจราจรตำบลเขาปู ณ สวนองุ่นภูพิชา ถึงโรงเรียนบ้านเขาปู โดยนายฉลองคงใหม่ นายกองค์กรบริหารส่วนตำบลเขาปู และคณะผู้บริหารเป็นผู้จัดโครงการมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างจิตอาสา เครือข่ายและกลไกการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการลดละเลิกแอลกอฮอล์ ลดอุบัติเหตุจราจรในตำบลเขาปู โดยมีนายสุทธิชัยรักเกื้อ นายอำเภอศรีบรรพตเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ โครงการทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อพิชิตความยากจนของคนอำเภอศรีบรรพต